วันนี้ผมจะพามากินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาชามยักษ์กันครับผม อู้เยิ้มเยิ้มเยิ้มเข้าทางตรงไม่ต้องอ้อม
ขุนธิดาช้างเหรอ
เราจะไปแข่งที่ดาช้าง ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอยุธยาครับผม
เมืองเก่าของเราแต่ก่อน
เมืองเก่าริมน้ำเลยวันนี้จะพามากินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาแต่บอกเลยว่าชามเบอร์เริ่มเบอร์เทิมเรียกได้ว่าชามยักษ์ซึ่งบรรยากาศร้านดีมากดูอันนี้คือบรรยากาศร้านนะนี่คนเต็มเลยแทนให้ดูนี่เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์กันดีกว่ามาดูสิว่ามันจะยักษ์แค่ไหน
ช่วงนี้ติดกินแต่ก๋วยเตี๋ยวนะเราอะ
มีแต่คลิปก๋วยเตี๋ยวคือช่วงนี้บ้าก๋วยเตี๋ยวอาจจะกินแต่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนะ
ชอบ
เรียบร้อยครับผมนี่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาชามยักษ์มาดูยักษ์ขนาดไหนดูเอาเองครับผม
ตัวเธอเล็ก
ดีแล้วถือว่าคลิปนี้ผมตัวเล็กดูจากตะเกียบก็รู้แล้วเรากินในนี้เลยไหมอาจจะไม่ดีเผื่อเขาเอาไปใช้ต่อเดี๋ยวเราเข้าปากเดี๋ยวมันไม่เหมาะสมแต่แบบนะดูดิต้องคีบไงคีบแบบคนจีนแหละ คีบยากมากก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์เนี่ยก็จะมีตับมีหมูมีลูกชิ้นแล้วก็ลูกชิ้นยักษ์แล้วก็ไข่ต้มอีกนับไม่ถ้วนแล้วก็จะมีเส้นครับเขาจะแยกเส้นมาให้นะกลัวอืดกลัวอืดเขาบอกว่าใครกินไม่หมดสามารถเอากลับบ้านได้แง่แล้วครับผมเรามา2คนกินไม่หมดยังไงก็กินไม่หมด ชิมไหมชิมผมขออนุญาตชิมในนี้เลยนะมันไอ ไม้กองอันนี้มันเกะกะว่ะอันนี้คือใหญ่กว่าไม้กองอ่ะตีตุ้ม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  เอาขอชิมน้ำด้วยก่อนเปิดเอาเลิกเอาชัยนี่อันนี้คือน้ำผมแอบเห็นเขาปรุงมาแล้วนิดหน่อย หอม เฮ้ยเขาปรุงมาอร่อยมีความเผ็ดนิดๆกลมกล่อมกลมกล่อมอยู่ถือว่าโอเคเลยคือเราไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยเพราะว่าเขาปรุงมาให้แล้วไอ้ไม้นี้มันเกะกะเหมือนกันนะถือไปถือมาเนี่ย วางก่อนไหม
ลองคีบดูลองคีบดู
อ่ะลองคีบดูเรา
ใครมาร้านนี้ต้องคีบให้ได้
challenge เลยว่ะ
challenge challenge
เราคีบของใส่ถ้วยของเราก่อนนะนี่เป็นไงโถ
เฮ้ยเก่งนี่หว่า
โถ มันจะยากแค่ไหน นี่ตับลูกชิ้นหมู
เฮ้ยตับไม่ต้องคีบเยอะ
คนกินตับคือคนถ่ายครับผมเป็นไงแข่งปะล่ะแข่งคีบปะล่ะเป็นไงนี่เป็นไง นี่ดูจึ๊บจึ๊บ เดอจึ๊บ
เฮ้ย เก่งว่ะ
จึ๊บแน่นอนนี่คีบไข่โชว์ไปก่อนคีบไข่โชว์ไปหนึ่งดอก งา
เฮ้ย
มันยากตรงไหนอันนี้คืออะไรนี่คือไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวแล้ว นี่คือกินเนื้อล้วนๆหมูอ่ะหมูมากะไก่ใส่ลงไปมีแบนเราเส้นน้อยๆไม่เน้นเส้นเน้นเครื่องราดน้ำซะหน่อยมา เราตักเสร็จแล้วนั้นเราก็กินในนี้ครับผม
อันนั้นคือเอากลับบ้าน
อุ้ยตับอร่อยไม่สุกมากนิ่มไม่แข็งอันนี้คือชามเล็กซึ่งชามเล็กเราก็ใหญ่เหมือนกันนะชิมอุปกรณ์ต่างๆอ่ะ เรานั่งไปก็มีเรือแล่นผ่าน ในกล้องอาจจะขาวมองไม่เห็นเพราะตอนนี้แดดร้อนมาก นี่ มีเหลืองแบน รสชาติถือว่าดีเลยไข่เป็นแบบไข่ยังมาตูมยังมาตูมเลย อู้เยิ้มเยิ้มเยิ้ม อุ้ยอร่อยเป็นรสชาติน้ำตกที่ไม่ได้เข้มข้นมากออกไปทางกลมกล่อมอร่อยเอากำลังกิน ถ้าใครชอบรสจัดอาจจะต้องปรุงหน่อยแต่ผมว่ากำลังดีแล้วออกไปกลางๆค่อนข้างเผ็ดช่วงนี้หาอะไรก๋วยเตี๋ยวกินครับใส่ทีเดียว
สี่เลยเหรอ
4 หน่วย เต็มปากเต็มคำเราลองโบกมือให้เรือไหมเขาจะโบกคืนไหม
บอกดิ
โอเค โบกเป็นนางงามเลย คือผมโบกเป็นนางงามเลยเขาไม่เห็น อ๋อเฮ้ยลูกชิ้นไม่ได้รู้สึกว่าแป้งมากพริกไทยหอมอันนี้ลูกชิ้นยักษ์ <laughs> กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเอาเข้าคำหนึ่งจะติดคอตายไหมหรือยังไงเราควรหั่นสักครึ่งดีกว่าผมว่า
อิ่มแน่ กัดกัดกัด
กัดอะกัด เฮ้ยรสชาติลูกชิ้นอันเล็กกับอันใหญ่คนละรสชาติพริกไทยอันเล็กผมว่าน่าจะหอมกว่าอันใหญ่น่าจะแบบโดนพริกไทยน้อยเจอ combo set ของผมหน่อยมีไข่มีตับแล้วก็หมูนะ
ช้อนเล็กไปเนาะ
แล้ว <laughs> ต้องเอากระบวยมากินแล้วก็ ลูกชิ้นใส่ลงไปในไข่ก็คือคำนี้แหละคำเดียวจบราดน้ำซะหน่อย โอ้เชี่ยบอกเลยว่าเข้าทางตรงไม่ต้องอ้อม
เอาจริงที่เนี่ยไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวนะเธอเขาเห็นนะมีทั้งส้มตำมีกุ้งเผาด้วย
โอ้ย
มีกุ้งเผาแล้วก็มีพวกอาหารแบบเหมือนเราไปร้านอาหารเลยอะใช่เมนูเขาเยอะมากเลยอะแต่ว่าแค่สั่งชามนี้มาก็ไม่ไหวแล้วอะ
เยอะ จริงมีนี่ด้วยขนมหวานบิงซ
อ๋อู เล็งบิงซูกับข้าวเหนียวมะม่วงไว้อยู่
โอ้โห ไม่น่าไหวอะดูจากก๋วยเตี๋ยวชามนี้แล้วคือเราจะคีบกินในนี้เลยใช่ไหม
จะคีบใส่นี่ไง
เดี๋ยว โชว์ดิคีบ
อ่ะได้อยู่
ถือว่าได้ใช่ไหม
ได้
ไหนคีบโชว์ดิคีบไข่โชว์ดิ เป็นปะเนี่ย
เป็น
เฮ้ย
combo set บ้าง
แหมกินตามมาอย่าบอกนะจะเอาไข่ไปด้วยคำใหญ่ๆ
โอ้
ไปเลย นั่น
ไม่ไหว
อ้าวต้องไหว
เดี๋ยวอันนี้เอาตามอันนี้เอาตามนะ อือหือ
บาบเข้าไป เต็มคำ
แอบเผ็ดอยู่นะ อืม
เขาปรุงมาแล้วส่วนหนึ่งปรุงมาในเบสแบบกลางๆแต่มีความเผ็ดนิดนึง
อืม อืม
คือเราไม่ต้องปรุงเพิ่มก็ได้
น้ำซุปเขาไม่ได้แบบเลือดจ๋าอะ
มันอาจจะไม่ได้เข้มข้นเลือดมากเป็นน้ำตกที่น้ำซุปไม่ได้เข้มข้น
อืม อืมถ้าเข้มข้นมากอะมันจะซดไม่ได้
มันจะ
มันจะกินเส้นอร่อย
หนักไปหน่อย
แต่ว่าอย่างเงี้ยคือเนี่ยเรากินกับน้ำซุปอย่างเงี้ยได้ อืมเรื่อยแบบนี้กินเรื่อย
กินเรื่อยๆเอาหมดนะเอาให้หมดนะถ้างั้นอ่ะ
ๆขุนธิดาช้างเหรอ
เราจะไปแข่งที่ดาช้างใครที่สนใจสามารถมาได้ครับผมร้านห้อยขาอยุธยาอยู่อยุธยาไม่ไกลจากกรุงเทพมากขับรถประมาณ1ชั่วโมงครับผมบรรยากาศดีมากติดริมน้ำเลยแต่ถ้าเราไปห้อยขาริมน้ำอาจจะไม่ค่อยไหวนะแดดร้อนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือใครมีร้านไหนแนะนำก็ลองทักกันมาในเพจได้ครับผมเพราะว่าร้านนี้ก็มีคนทักมาเหมือนกันสำหรับวันนี้ผมขอนั่งสมาธิให้กับชามยักษ์อันนี้ก่อนแล้วกันเยอะมากทุกคนมันใหญ่มากจริงๆตีเป็นไม้กองเลยชอบจริงเลยไม้เนี่ยยืมกลับบ้านได้ไหมฮะ <laughs>